เหรียญลงมา ก่อนหน้านี้ครับ YLG เคยแนะนำว่าถ้าหลุด 1,370 ให้ลงไปรอแถว 1,350 เหรียญ วันนี้ยังต้องรอจุดนั้นอยู่หรือเปล่า สถานการณ์มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไปพูดคุยกันครับใน Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
วันนี้อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับ รองประธานกรรมการบริหารของบริษัท YLG Bullion International ครับ สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธค่ะ
เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ทองคำหลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วก็ไหลลงไปตรง 1,361 เหรียญด้วยคุณพวัน
คือหลักๆน่าจะไอ้ตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงาน มันน้อยลงประมาณ แต่จริงๆก็ไม่เยอะนะคะแค่
ครับ
3,000 ตำแหน่ง อันนั้นเป็นปัจจัยที่หนึ่งแล้วตัวเลขบ้านคือโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันมี 3-4 ตัวเลขที่ประกาศมาแล้วดีขึ้น ส่งผลให้ นักลงทุนก็คงจะเทขายทองคำเพื่อ move ไปอยู่ที่ US currency
ครับ
ก็คืออาจจะทำกำไรระยะสั้นบวกกับ Spider Gold ก็เทขายมาอีก 2 ตันกว่า
ครับ
ค่ะ แต่หลักๆอย่างที่ดิฉันเคยบอกว่าพอช่วงปลายปีเนี่ย คนที่เขาถือรองกันอยู่เขาก็พยายามที่จะทำกำไรแล้วก็เก็บเป็นยอดเงินก่อนที่จะปิดบุ๊กกันนะคะ
ครับ ครับผมก็เลยเมื่อวานก็เลยกระตุ้นแรงขายว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้จริงๆคุณทีพาบอกเราว่าถ้าหลุด 1,370 ลงมาอยากให้รอดูก่อนแถวๆ 1,350 ค่อยกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งแต่ลงมาต่ำสุดได้แค่ 1,361 เมื่อวานนี้ จุดนี้ซื้อได้หรือยังครับ หรือว่ายังต้องรออยู่ครับ
คือถ้ามองเนี่ยจากตรงนี้ไปจนถึง 1,350 ถ้ามีทยอยซื้อได้ค่ะ ก็ยังเชื่อว่ายังทยอยซื้อได้
อ๋อ
เพราะว่าจากที่ได้ข่าวมาเนี่ยตอนต้น quarter แรกเนี่ยน่าจะเห็น 1,500 ถึง
หา
1,600 เพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้ ครับครับผมครับเชิญครับคุณวัน
ถ้าสมมติว่าช่วงนี้เนี่ย คือไม่ต้องรอซื้อที่จุดต่ำสุด
ถูกที่สุด
อะไรประมาณนั้นคือทยอยสะสมได้อะค่ะ
ใครจะซื้อโลได้นะครับ คุณพวันได้ข่าวมาจากไหนครับ
เพราะส่วนใหญ่พวกนักวิเคราะห์จาก bullion bank เนี่ยค่ะเขาก็จะวิเคราะห์กันมา มีคนวิเคราะห์จนถึง 1,370 ไอ้1,700 ด้วยซ้ำ
1,700 โอ้โหแต่
แต่เราคือด้วยความที่เราธุรกิจนี้เป็นใกล้ตัวเราก็ไม่อยากที่จะวิเคราะห์ที่มันไกลเกินความเป็นจริง แต่โอกาสที่จะเห็น 1,500 มีแน่ๆค่ะ
ในไตรมาสที่1นี้เลยเหรอครับคุณพวัน
ใช่ค่ะใช่
จากสาเหตุอะไรครับเม็ดเงินฝรั่ง
โอ้ น่าจะเป็น Q
พักร้อนกลับมา
ค่ะ QE2 ไอ้ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งก็มองเห็นว่าเขาก็ปั๊มเงินเข้าใน เศรษฐกิจของเขาโดยที่มันไม่ได้มีอะไร back up ก็หมายถึงว่าความไม่เสถียรของ ตลาดการเงินของเขา เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ทองมันเป็น safe haven ตัวหนึ่ง แต่ไอ้ตรงที่ช่วงนี้ที่มันลงก็เพราะว่า หนึ่งคนปิด book สองคนที่นักลงทุนที่เป็นไซส์ใหญ่จริงๆพอปิดเสร็จเขาก็จะหยุดทำการเพื่อเตรียมที่จะปิดบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะเริ่มโดดเข้ามาลงทุนกันจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นปีหน้าแต่ถ้าเห็นช่วงนี้มันเหวี่ยงมากอย่าง30เหรียญ20เหรียญด้วยความที่ตลาดมันบางมาก
ครับ
โดยปกติถ้าคนลงทุนพวกตลาด COMEX ก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขตั้งซื้อตั้งขายเหมือน Gold Future เราเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นปริมาณที่เยอะมากแต่ช่วงนี้ถ้าจะเห็นเนี่ยคนตั้งซื้อตั้งขายจะเป็น2สัญญา5สัญญา10สัญญาซึ่งมันบางมากเพราะฉะนั้นถ้ามีก้อนใหญ่ลงมามันก็สามารถผลักให้ตลาดขึ้นลงได้เร็วอะค่ะ
อือฮึอือฮึ ครับ อ๋อน้อยมากครับผม อือฮึครับผมสถานการณ์ค่าเงินช่วงนี้ก็นิ่งๆด้วยนะครับถ้าเทียบกลยุทธ์ใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
Gold Future แนะนำยังไงครับ
สำหรับ Gold Future ถ้านักลงทุนเนี่ย สามารถเข้ามา ซื้อก่อนก็ซื้อได้นะคะ
ครับ
ทยอยซื้อเข้ามาแล้วก็รอปิดสถานะปีหน้าแต่ถ้าใครที่มีกำไรอยู่แล้วถ้าปิดสถานะได้ก็ปิดแล้วรอต่ำกว่านี้ซื้อได้อะค่ะ
ให้เราซื้ออือฮึ อือฮึก็ยังให้แนว
แต่ไม่แนะนำให้ short นะคะ
ไม่แนะนำให้ short อยู่ดีนะครับคือยังไงไตรมาสหนึ่งมองว่าจะขึ้นอือฮึ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าลง ในมุมมองของ YLG ก็มองว่าลงก็ไม่น่าจะลึกอะค่ะ
ครับผม downside น้อยกว่า
ค่ะ
upside ใครที่เคยติดอยู่แถว 20,000ยังถือได้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังถือได้ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณภวันครับ
ค่ะ โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนั่นคือมุมมองของ YLG Bullion and Future นะครับหลังจากหลุดระดับแนวรับตรง 1,370 เหรียญลงมารอซื้อได้แต่คุณพรบอกว่าไม่ต้องรอกลมๆตรง 1,350 นะครับทยอยซื้อได้เลยเพราะไม่มีใครจะซื้อได้ที่จุดต่ำสุดอยู่แล้วนะครับของในแต่ละรอบนะครับยังไงก็ตามไตรมาส 1 ปีหน้ามองดีอยู่ครับ YLG เขามองกันไกลถึง 1,500 เหรียญภายในไตรมาส 1 ของปีหน้าจากหลายสาเหตุที่คุณพวันพูดมาแล้วนะครับส่วนตลาดหุ้นเอง